อันนี้ครูมาบอกวิธีการต่อรองเครดิตเวลาคุณซื้อของกับต่างประเทศ บางคนยังบอกยากจังครูต่อรองเครดิตกับซัพพลายเออร์เนี่ยครูมีวิธีมาบอกการจ่ายเงินแบบ LC ที่คุณเลือกจ่าย คุณรู้ไหมมันต่อรองเครดิตได้ มันไม่ใช่ว่าจะต้องเป็น LC at sight ที่เห็นเอกสารแล้วจ่ายเงินเลยทันที มันเป็น use sun LC ก็ได้ LC เครดิตคือนับวันที่จาก BL date on board ก็คือวันที่ส่งของออกใช่ปะเขาจะยึดวันที่ใน BL หรือ LV bill นับไปคุณขอเครดิตเขาได้ 90 วันก็นับไป 90 วัน คุณถึงจะจ่ายเงิน มันเป็นแบบนั้นได้ คุณอย่าหลุดตรงนี้นะ ผลประโยชน์ของคุณต้องเอาทุกเม็ด จ่ายเป็น LC ก็ขอเครดิตได้ คือถ้าคุยได้โดยการจ่ายเงินหลังส่งของได้เป็นสิ่งที่ดี แต่บริษัทส่วนใหญ่ทั้งหลายที่อยู่ต่างประเทศเขาจะไม่ให้หรอก เพราะเขากลัวคุณไม่จ่ายเงิน แล้วตัวคุณก็เหมือนกัน ถ้าคุณจะไปจ่ายเงินให้เขาก่อน คุณก็กลัวเขาจะไม่ส่งของ มันก็เลยเลือกเป็นการจ่ายเงินแบบ LC เพราะ LC มันเป็นมาตรฐานการจ่ายเงินระดับโลกที่หอสภาการค้านานาชาติเขารองรับ ทุกวันนี้ก็ใช้กฎ UCP 600 อยู่ เขาเลยเลือกการจ่ายเงินแบบนี้ แล้วพอเลือกการจ่ายเงินแบบนี้ คุณก็ต่อรองเครดิตได้นะ คุณรู้ไว้เลย คุณโชคดีที่ติดตามเพจครู เพราะครูจะ train คุณบอกคุณทั้งการซื้อในประเทศและการซื้อต่างประเทศ ในเรื่องนี้เอาไปต่อรองได้เลย เครดิต สมัยก่อนที่ครูซื้อแผงโซล่าครูได้เครดิต 180 วัน after BL date ด้วยซ้ำเนี่ยค่ะ คุณก็ต่อรองได้ แล้วทำยังไงให้คุณมีอำนาจในการต่อรองตรงนั้น คุณต้องซื้อปริมาณที่เยอะมากพอ แล้วก็มีโครงการหรืองานต่อเนื่อง อันนั้นอำนาจการต่อรองคุณจะมีสูง แล้วถ้าเกิดคุณไม่มีออเดอร์เยอะขนาดนั้น ฉันซื้อแค่ครั้งเดียวตอนนี้ทำไง คุณก็ไม่จำเป็นต้องบอกเขาว่าซื้อแค่ครั้งเดียว คุณก็บอกเขาเลยว่า เฮ้ย ฉันขอเครดิตได้ไหม เป็น LC ก็จริง ฉันขอเครดิต 90 วัน after BL date ได้ไหม คุณพูดไปแบบนี้สิ ไม่แน่นะ เขาอาจให้เครดิตคุณก็ได้ เอ้ย 30 60 มันก็ยังดีปะล่ะ ดีกว่าคุณไม่พูดอะไร อันเนี้ยครูเอามาบอกคุณด้วย อย่า give up อะไรง่ายๆ คุณจงเดินต่อ จงไปข้างหน้า ไม่ถอยหลัง ไม่รู้อะไรขอให้เรียนรู้ การเรียนรู้ทำให้มนุษย์เติบโต ทำให้คุณเติบโต ครูก็ทำให้คุณเห็น เพราะครูเรียนรู้ ครูจึงเติบโต ยังไงก็เรียนรู้ให้มาก สิ่งไหนที่มันจะไปหนุนให้คุณเติบโต ให้คุณมั่งคั่งร่ำรวย ก็จงหยิบฉวยเอามา เพราะชีวิตมันไม่รอช้า แล้วการเกิดมาครั้งหนึ่งของคุณก็ทำให้มันคุ้ม อย่าให้เสียชาติเกิด ดึงมาใช้ให้หมดศักยภาพในตัวคุณนะเพราะเราไม่รู้หรอกวันไหนเราจะตายเมื่อไหร่ ดังนั้น ฉันต้องอยู่อย่างมีพลัง คุณต้องอยู่อย่างมีพลัง ดึงใช้ให้หมดศักยภาพ เรียนรู้ให้เยอะแล้วเอามาต่อยอดให้ตัวเองเติบโตให้ถึงที่สุด ยังไงก็เรียนรู้เยอะๆ แล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ